แสงในช่วงกลางคืนนี่คือสำคัญมาก บางทีคนอาจจะบอกว่าไม่ติดทำไมเสียตังค์แต่ถ้าคุณติดแล้วคุณปลอดภัยและ save รถ save ชีวิตทำได้หลายอย่างดีกว่าครับคุ้มค่ากว่า สวัสดีครับผมน้าแมนนะครับก็ทำเพจไทยเรสซิ่งครับก็เรียกว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับยานยนต์รถยนต์มอเตอร์ไซค์ทุกแนวครับเล่นทุกแนวดีกว่า ผมดูใน Facebook นะแล้วเราเห็นชอบตอนที่ถือไอตัว test อะไปเปิดเฮ้ยสว่างจริงว่ะน่าสนใจเลยก็เลยบอกเฮ้ยต้องลองเข้ามาดูหน่อยละพอเข้ามาดูเราเห็นว่าโชว์รูมเนี่ยแจ๋วจริงน่าสนใจต้องใช้บริการละตอนนี้ สปอตไลท์ที่มากับรถเนี่ยเปิดไฟฉายมือถือสว่างกว่าเอาตรงๆนะเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะทำไงดีจนเห็น TT ไง TT มาปุ๊บเฮ้ยน่าสนใจเว้ยลองมาดูหน่อยแล้วที่สำคัญเรื่องบริการอ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวเรื่องติดเสร็จหลังจากติดแล้วจะไปไหนต่อเรื่องนี้เลยจริงๆแล้วเวลาเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยปัญหาหนึ่งของรถเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่จะเป็นไฟขาวเพราะฉะนั้นเวลาโดนอะไรที่มันเป็นสีดำหรือว่าพื้นแอสฟัลต์เขาเรียกแอสฟัลต์หรือยางมะตอยอ่ะแล้วบางจังหวะถ้าเกิดไม่มีเส้นขาวที่ตีมาเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่ามันอยู่เส้นตรงไหนเพราะฉะนั้นมันแสงขาวมันจะโดนซับโดยสีดำแต่ถ้ามีแสงที่มันอมเหลืองหรือเหลืองเลยเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเห็นทัศนวิสัยดีขึ้นครับ พูดไม่อายนะรู้สึกไฟหน้าสว่างน้อยกว่าอีกอะแสงในช่วงกลางคืนนี่คือสำคัญมากถ้าเกิดแสงไม่สว่างพอเนี่ยอันตรายเกิดได้ทุกเมื่อบางทีคนอาจจะบอกโอ๊ยไม่ติดทำไมเสียตังค์แต่ถ้าคุณติดแล้วคุณปลอดภัยและ save รถ save ชีวิตทำได้หลายอย่างดีกว่าครับคุ้มค่ากว่า การเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการมองไม่เห็นหรือว่าพื้นถนนที่เป็นสีดำผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตมาติดครับอันนี้ดีมากเลย GPNE Number 1 ครับ